ไหนลองยิ้มสิคะ อันนางสาว ชิชู โอ้ยไม่ใช่ ชูชีนางสาวชูชี นางสาวชิชู ชิชูชูชี นางสาว อุ้ยน้ำตามาเอาชี้เขาถ่ายแบบเฉยๆน้ำตามาทำไมคะลูก เนี่ยแม่ถ่ายแบบเฉยๆติ๊งนิ่ง ตะแนนตะแนน อะติ๊งนิ่งเนี่ยนางสาวชิชู ชิชูชูชี อะชิชูชูชี ฮะ ไหนยิ้มสิ อ่ะ ขอจับมือนางแบบหน่อยค่ะนางสาวชูชี นางสาวชูชีอ่ะฟึบ ใส่โบขาวฟับกลายเป็นนางสาว ชิชู นางสาวชิชู ใช่หรือไม่ นางสาวชิชู เอาออก นางสาว ชูชี นางสาว ชูชี พอใส่โบลงไปชุบ กลายเป็นนางสาวชิชู อ่ะใส่ข้างล่างก็ได้ปะ ชุบ นี่ ฮะ ใส่ตรงนี้ใส่ตรงนี้ นางสาวชูชี ใส่โบขาวไปเป็น นางสาว ชิชูโอ้โหโอ้โห โอ้โห ไม่พอใจ นางแบบไม่พอใจยิ่ง ไหนดูปากใหม่ดิดูปากใหม่ดิ ปาดบ่พอใจ เอาไม่ชอบเหรอลูกนี่แม่ นี่แม่ฮะ เอาใส่ด้านนี้ใส่ด้านนี้เอาใส่ให้มันเอียงๆหน่อยนึงอ่ะใส่มันเอียงอ่ะใส่มันเอียงอ่ะ นางสาว ชิชู อุ้ย ดูปากดูปากนางสาวชูชิ <laughs> เอาใส่นี่ใส่นี่ใส่นี่เอามัง นางสาวชิชู ใส่ให้มันเอียงนิดนึงให้มันเอียง นางสาวอาชิชู ดูปากนางสาวชิชู นางสาวชิชูชิชูชิชูชูชี ใส่ตรงกลางใส่ตรงกลาง นางสาวชูชี นางสาวชูชีใส่ตรงกลาง นางสาวชิชู เอาท่านอนบ้างเหรอท่านอนบ้างเหรอ โอ้ยตารักแม่ใช่ไหมสายตามองแม่แบบรักแม่ ใส่กันเลยใส่ไปนางสาวชิชู ไม่ใช่มันสวยอยู่เด้ลูกนางสาวอาชิชูดูดิโอ้โหโบบานเพอเวอร์เพอเวอร์อยู่ เอามันงามอยู่ได้ลูก มันงามนี่นะ เราไม่ต้องไปเสียเงินไปซื้ออะไรเยอะแยะมากมาย กระดาษทิชชู่ทำเป็นโบ แล้วก็ใส่เป็นนางสาวอาชิชชู อ้าวเดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งก่อน กดติดตาม กดถูกใจด้วยนะคะ โอ้ดูปาก ดูปากก่อน เอาชี้แหมอย่าพึ่ง เอาใส่หูขางนี่สันเอา โอ้ยใส่หูบ่งามใส่หูบ่งาม ใส่หน้าผากงามกว่า โอเค